สวัสดีครับนี่กับผม Hengjear Gaming ครับนี่ก็อยู่กันในเกม Roblox ในแบบที่ชื่อว่า Tetroblox นั่นเองนะครับผมอ๋อ อันนี้เหมือนผมลากเมาส์แล้วเหมือนมีไอ้พวกไอ้อะไรเนี่ย สี่เหลี่ยมเหลี่ยมเนี่ยไอ้สี่เหลี่ยมเนี่ยตามเมาส์ผมมาด้วยโอ้โคตรสวยครับนี่มีดาวด้วยเอฟเฟกต์ดาวโอ้ โอ้สนุกเลยนะครับผมนะแบบนี้เนี่ยนะครับเหมือนจะเป็น map อันเนี้ยนะครับผมนะเหมือนเกมยุคเก้าสิบเลยฮะ ที่เอาบล็อกพวกนี้มาต่อต่อต่อกันนะครับนะประมาณนี้ทุกคนน่าจะคุ้น อ๋อฮะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับแบบนี้ อ่าซึ่งมันเล่นยังไงเนี่ย คือแบบนี้แบบค่อนข้างที่จะมืดเลยนะเนี่ยทุกคนดูอ๋อฮะ leaderboard นะครับ โอเค play อันนี้เป็นโซโล่หรือ multiplayer ก็ได้เหรอโอเคกด E ไป มันจะพาเรา warp ใช่ไหม มี single player กับ multiplayer single นี่ครับผมนะ อ่าเลือกสักอันหนึ่งใช่ไหม Survival แล้วกัน อ่าฮะโอเค อูอูโดนดูดโดนดูด teleport เหมือนมันจะพาเรามาอีก map หนึ่งนะโอ้เป็น map ที่โล่งมาก อ่าฮะ อันนี้คือบังคับยังไง คือมันบังคับยังไงอ๋อใช้ลูกศรนะครับผมนะ ลูกศร ใช้ลูกศรไอ้ซ้ายขวาบนคีย์บอร์ดนะครับในการบังคับ อ่าฮะโอเคโอเคโอเคเข้าใจอยู่แต่ แพ้ โอเคโอเคอันนั้นคือผมกำลังเรียนรู้ว่ามันอยู่นะ อ๋ออ๋อถ้า R ก็คือ reset หมดเลย อ่าฮะ อ๋อผมสามารถเร่งเร่งได้นะครับโดยการกดลูกศรแบบลงค้างอย่างนี้เนี่ยเอาเฮ้ย ผมกดผิดเมื่อกี้ผมกดผิดผมกดผิด ไม่ไม่ ผมกดผิดโอเคตายก็เป็นอะไร combo race ดิโอเค มา เดี๋ยวขอศึกษา setting แบบใหม่แป๊บหนึ่งคือ rotate หนึ่งร้อยแปดสิบองศามันคืออันนี้ อ่ะจริงผมสามารถตั้งเองได้นะโอเคไม่เป็นไรใช้อันนี้ ก็คือมัน นะฮะกด Z เพื่อ rotate โอ้มี Z rotate แล้วก็ X นะ Z X Z X เอ้ยโหอันนี้เอาเป็น C ดีกว่า Z X C มาเดี๋ยวดูว่า Z มันคืออะไรโอ้มันสามารถ rotate เป็นอย่างนี้ได้โอเค แล้ว X คือโอ้ X เป็นแนวตั้งนะครับ X เป็นแนวตั้ง คือมันต้องใช้แบบความรวดเร็วมาก โอเค เอาเกม finish คือมันให้เล่นสามสิบวิใช่ไหม มีเมื่อกี้ผมเล่น Survival ไปแล้วนะ combo ไปแล้วนะ อ่า อันนี้บ้างดีกว่า สีเขียวนี่คืออะไร โอเค ผมจะเล่นให้ดูทุกแบบนะครับผมก็ อันนี้คือ ก็คือมันจะไม่มีอะไรดันขึ้นมาแล้วนะ อันนี้ เอา เอาแล้ว เอาแล้ว โอเค นึกว่าไม่ทัน ตรงนี้เหรอ เอ้ย เมื่อกี้ผม เอ้ย L นอน ผมเกือบได้ L นอนแล้วเมื่อกี้ โอเค L นอนมา ส่วนนี้แนวตั้ง แนวตั้ง ตั้งสักแบบหนึ่งสิ เฮ้ย ไม่มัน เอ้ย ผมว่าโหมดนี้สนุกนะ อันนี้ อันนี้คือแบบมันดูเหมือน original มาสุดละ อ่าฮะ พอดีเป๊ะ อันนี้ โอเค L อันนี้ลงไป ส่วนตรงนี้ อ่าฮะ เอาหมดเวลาแล้วเหรอ สองนาที โอ้ มีเวลาให้เล่นสองนาที เอ้ย โหมดนี้สนุกครับ ผมแนะนำเลยนะ โหมดนี้เนี่ย โคตรสนุก นะครับผม ดู original สุดละ แต่เสียดายที่มันจำกัดเวลาไปหน่อยอะดีนะ ต่อไปนะ จะเป็นโหมดที่เรียกว่า ผมเล่นอะไรไปแล้วบ้างเนี่ย ก็จะมี Survival Combo นะ แล้วเมื่อกี้โหมดอะไร อันนี้ โอเค อันนี้บ้างดีกว่า อ่าฮะ อันนี้ก็เหมือน original อยู่นะ แต่มันต่างจากอันเดิมยังไง มันมีเลขสี่สิบอยู่ตรงกลางนะทุกคน ก็คือเราต้องแบบว่าทำให้อันนี้เนี่ย คือให้มันหายไปสี่ไอสี่สิบชั้นนะครับ อันนี้ทั้งหมด อ่าฮะ เอ้า กดผิด โอเค อันนี้คือผมใช้ตัว X นะในการหมุน ผมใช้ตัว X หมุน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เอ้า ไปวางงั้นเฉย อ่ะ ตรงนี้ลงได้พอดี ปึ๊บ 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 อ่ะ ลงนี้ก็ได้ อันนี้เหรอ ไว้นี่ โอเค ผมว่าไม่น่ารอดแน่ๆเลย ผมไม่ได้เป็นคนที่เล่นเก่งขนาดนั้น โอเค ตรงนี้พอดี ปึ๊บ อ่าฮะ เอ้า ผมหมุนไม่ทัน โอเค พอดี ตรงนี้ ตรงนี้ เอ้า ผมจะเอาลงไปด้านซ้ายแต่ไม่ทัน อ่า ปึ๊บ โห ชิ้นยังใหญ่เลยอันนี้ โอ้โห ไม่ทันละ ไม่เหลือละเท่านี้ <laughs> ไม่เหลือละ เหมือนจะเป็นสุดท้ายแล้วเนาะ อ่า อันนี้อันสุดท้ายนะครับผมนะ อันนี้จะเป็นอะไร ยังไงเอ่ย มา ผมไม่ค่อยเข้าใจเรื่องการหมุนยังไงก็ไม่เข้าใจอยู่ดี เร็วเร็วหมุนหมุนขอร้องขอร้องขอร้องเป็นอย่างนั้นเด้อ เอออย่างงี้ คือเล่นแล้วพยายามอย่าไปกดโดนลูกศรไอ้ชี้ลงนะครับเพราะเพราะว่าถ้าไปกดแล้วอะ มันจะร่วงมาเร็วถ้าคือถ้าเรายังหมุนไม่พร้อมอะอย่าเพิ่งกด อ่ะเอ้า กดแล้วก็ต้องระวังด้วยนะครับนะ ถ้าไปแตะลูกศรระหว่างมันลงมันก็จะเป็นอย่างนั้นแหละ มันจะไม่เป็นไปตามที่เรานั้นต้องการ คือมันก็ เห็นอันไหนมันวางได้ก็คือวางไปเลยโอเคโอเคเริ่มมารู้สึก skill เริ่มพัฒนา รู้สึก skill แบบเริ่มพัฒนา อ่านี้ลงตรงนี้ได้ปึ๊บโอเคเคลียร์ทางช่วยเคลียร์ทางได้อยู่ ไม่แน่ใจว่ามีเวลาให้เล่นกี่นาทีนะครับอันนี้เริ่มละเริ่มเละแล้วตอนนี้ เริ่มแบบจะไอ้นี้ไม่ทันละ ปึ๊บ เอ้ากดเปลี่ยนไม่ได้เมื่อกี้ไม่นะ เรียบร้อย โอเคจบแล้วครับตอนนี้เอ้ยเหมือนว่าอันนี้มันจะเวลาไม่จำกัดด้วยนะนี่เล่นเพลินมาก ถ้าให้ผมแนะนำนะก็คืออันนี้นะครับซิงเกิลสำหรับคนที่อยากฝึกนะแล้วก็โหมดนี้ครับอันนี้เลยนี่ มาเล อะไรสักอย่าง <laughs> เออเนี่ยแหละครับ ไอ้สีแดงๆเนี่ยแหละดูน่าจะสนุกที่สุดแล้วนะครับอ่ะเอา multiplayer ว่าเราสามารถสร้าง ห้องได้เนาะอันนี้คือสร้างห้องได้เอ้าโอ้มันดูดผมไปสร้างห้องละ โอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้เขาก็มีเพียงเท่านี้นะครับชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับโอ้อันนี้เป็นระบบการสร้างห้องเนาะซึ่งเออเราปรับอะไรได้หลายอย่างเลยนะครับอันนี้ อ่าฮะ
And now you better back down, 'cause I'm coming for you. Better back down, 'cause I'm coming for you. Better back down, 'cause I'm